สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาเดินชมสวนหลังจากที่ได้มีการตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก่อนหน้านี้ค่ะ ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปเกือบทั้งหมดทุกโซนในสวนเลยนะคะ แล้วก็ได้ทำการฉีดพ่นน้ำหมักของทางฟาร์มทุกๆเจ็ดวันหลังจากแต่งเป็นต้นมาค่ะ ช่วงนี้กุหลาบก็กำลังแตกยอดแดงๆ แตกกระโดงใหม่เยอะแยะเลยนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเดินชม ยอดสวยๆ กระโดงงามๆกันก่อนที่จะได้ชมดอกในลำดับต่อไปอะค่ะ ที่เห็นอยู่ใน ในคลิปก็จะเป็นยอดแดงๆของ กุหลาบที่ได้ทำการตัดแต่งไปแล้วนะคะ ก็ หลายๆต้นก็กำลังแตกยอดออกมาอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ พอเราทำการตัดแต่งปุ๊บเราก็ต้องเพิ่มเติมในส่วนของอาหารนะคะ ให้กับต้นกุหลาบได้นำไปใช้ในการแตกยอดแตกกระโดงนะคะ ถ้าหากว่าเราได้มีการบำรุง อย่างสม่ำเสมอนะคะ เราก็จะได้ยอดใหม่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บางต้นก็ถ้า แตกยอดออกมาก่อนนะคะ ก็จะ ให้ดอกตูมแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็บำรุง ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะออกดอกนะคะ ส่วนต้นไหนที่ยัง ที่ยังเล็กอยู่นะคะ หรือว่ายังไม่ได้ฟอร์มนะคะ เราก็จะ ทำการเด็ดดอกตูมที่ติดออกมาก่อนนะคะ ติดยอดออกมาก่อนเพื่อให้เขาสร้าง สร้างกิ่งเพิ่มเติมให้พุ่มหนาขึ้นกว่านี้ก่อนที่จะปล่อยดอกนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นกระโดงใหม่ พอเราทำการตัดแต่ง แล้วนะคะ พลังงานที่เขาได้รับไปนะคะ ถ้ามีเหลือมากพอ นอกจากการแตกยอดใหม่นะคะ เขาก็จะให้กระโดงใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กุหลาบยังต้นเล็ก แล้วก็บอกว่ายังไม่ค่อยมีกระโดงใหม่ๆเลยนะคะ ก็ลองทำการตัดแต่ง แล้วก็ฉีดพ่นน้ำหมักของทางฟาร์มสุขดูนะคะ แล้วเราก็ จะได้ กระโดงใหม่ ยอดใหม่งามๆแบบนี้ อย่างตัวนี้นะคะ ลูกกวางก็ตัดต่ำเลยนะคะ เพราะว่ากิ่งที่เขามีอายุค่อนข้างมากแล้วนะคะ ก็จุดสังเกตก็คือเขาจะมีสีที่เข้มดำนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแตกยอดแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดออกไปเลยเพื่อที่เราจะได้ตัวกระโดงใหม่ที่มีอายุน้อย แล้วก็มีความสมบูรณ์มากกว่าแตกขึ้นมาแทนอย่างนี้นะคะ เราก็เลี้ยงสองกิ่งนี้ทดแทนกิ่งเก่าที่เราตัดไปเนาะ นี่ค่ะ อย่างเจ้านี่ก็ได้กระโดงใหม่เพิ่มขึ้นมาได้ยอดใหม่นะคะ ตอนนี้ก็พักดอกอยู่นะคะ สร้างพุ่มให้ใหญ่ก่อน นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เนี่ยค่ะ ข้อดีของการที่เราตัดกิ่งที่แก่แล้วออกนะคะ และเลี้ยงกิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาแทนนะคะ เราก็จะได้กิ่งที่มีความสมบูรณ์ พร้อมกันกับให้ดอกที่ เป็นพวงแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ก็คือเป็น เป็นดอกที่มาจากยอดของ กิ่งใหม่ที่แตกขึ้นมานะคะ ก็จากการที่ได้ทำการฉีดพ่นน้ำหมักนะคะ ได้ทดลองทำการฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอ จะเห็นเลยค่ะว่าเราได้ความสมบูรณ์ของกิ่งก้านใบและดอกนะคะ มากกว่าเดิมนะคะ มากกว่าที่ไม่ฉีดพ่นถึงสามเท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆที่ มีน้ำหมักแล้วนะคะ ก็ลองทำการฉีดพ่นดูนะคะ หลังจากที่ตัดแต่งแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเรื่อยๆ นี่อันนี้ก็ทำการตัดแต่ง ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ยอดแดงๆทั้งนั้นเลย นะคะ น้ำหมักจะช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับกิ่งก้านแล้วก็ลำต้นนะคะ เพื่อนำไปสู่ความสมบูรณ์ของดอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ทำการ ฉีดพ่นให้เขาสม่ำเสมอก็เหมือนกับการเติมอาหารให้เขาอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็แตกยอดเต็มเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไง มีดอกสวยๆแล้วนะคะ เริ่มบานกันแล้ว เดี๋ยวยังไงเราพามาเยี่ยมชม แล้วก็พาชมดอกสวยๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ